ครับสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้แอดหนุ่ยคุยเรื่องหวยจะพาท่านมาพบปะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องตัวเลข วันนี้ได้มีโอกาสนำเอกสารนิตยสารหวยที่แม่นๆจริงๆเอามาให้ท่านได้ชมนั่นก็คือ เก่งจริง เก่งจริงประจำงวดวันพฤหัสบดีที่16พฤษภาคม2567นะครับ เลขหน้าปกเจ้าแม่ทองมาอยู่ที่4กับ9นะครับ4และ9 4มาอยู่ที่4 4 4 5 4 6โอ้งวดนี้มีเลขเบิ้ลเหรอ นะระวังนะครับถ้าเขามาอย่างนี้อาจจะเป็นไปดังที่เขาว่านะ4 4 4 5 4 6นะ9มาอยู่ที่9 4 9 5แล้วก็9 6 3ตัวอยู่ที่419แล้วก็459นะครับ ชอบทั้งคู่เลยนะครับ โดยเฉพาะ4กับ9หรือ9ตัวเดียวเนี่ยนะ งวดที่ผ่านมา1กับ7นะแม่ทองมา เข้าไปที่116แล้วก็17จับวินเลยนะครับนี่ ไม่ธรรมดา <laughs> ผมถือว่าสุดยอดนะ จับมาใส่ตัวนี้ผิดเลยนะเนี่ยที่เก่ง2นะ เก่ง1เก่ง2หรืออาจารย์ทรงนะ เอางวดนี้อยู่ที่ตรงนี้นะตรงนี้แหละผมว่าน่าจะเข้ามาประจำนะ งวดก่อนหน้านู้นก็เข้า79นะเป็นเลขล่างนะ ให้7กับ5เข้า79ล่างนะเลขบนออก98นะ งวดนี้ผมว่าก็จะเป็นเลขล่างอีกนะ ระหว่าง4กับ9 4มาจากไหน เข้าไปดูหรือยังครับเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่7เซียนนะครับ4ส่วน9มาจากไหนเอ่ยส่วน9มาจากผังเลขนะครับ ผังเลขกับหลวงพ่อปากแดงนะ2ตัวนี้เป็นเลขล่าง เอาจับคู่ได้เลยหรือเปล่าได้ครับ9เหมือนกับ1771นี่แหละ จับคู่ได้เลยนะ1771งวดนี้4994นะผมว่า มีโอกาสสูงมากที่จะจับคู่วินล่างนะ หรืออีกตัวหนึ่งตัวนี้คือ2นะมันก็จะมาเป็น9แล้วก็2 คู่นี้นะครับของเจ้าแม่ทองมาเก่งจริง น่าจะเข้าล่างนะครับมองไปทางล่างนะ น่าจะมีโอกาสค่อนข้างสูง เอามาดูเลขบนบ้างของปอชัยเชษฐ์เขา หลักร้อยสูงเลยนะงวดนี้6กับ7นะครับหลัก10 4 5หลักหน่วย9 0ดึงตัวเดียว5นะครับดึงตัวเดียว5 4มาก็49 40 59แล้วก็50ตรงนี้นะครับตรงนี้เคยเข้าหรือเปล่าล่ะ ดูนะครับ นี่ เคยเข้าหรือเปล่า เขาเข้า17เลยนะครับ17 17นะบนและล่างนะ ผมว่างวดนี้น่าจะมีให้เห็นหนาเนี่ย40 50นะ49แล้วก็59ผมว่านี้ไม่ออกนะ ชุดนี้นะผมว่านะ ฝาก FC ดูนะครับนี่ อย่าลืมกลับตัวนะ เข้าตลาดเจอเลขชุดนี้นะเอา9มาใส่นะนี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้940 950นะครับ FC ครับ เผลอๆท่านอาจจะโชคดีนะท่านอาจจะโชคดี ได้ใช้หนี้ก้อนโตก็ได้นะครับ คนไทยทุกวันนี้แบกหนี้ทุกคนไม่เว้นนะไม่มีเว้น แบกหนี้กันทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาทางที่จะช่วยตัวเองให้ได้นะครับ งวดที่ผ่านมาเข้า17ตรงนี้เลยนะครับ ต่อไปสราชสารนะ9กับ6บน ล่าง2กับ3 9มองไปที่90 91แล้วก็99นะ61 67แล้วก็69 3ตัว0 9 1 7 6แล้วก็1นะครับ ผมชอบไปทางนี้นะ อยากให้ FC ดูไปทางนี้น่าจะมีให้เห็น งวดที่ผ่านมาครับสราชสารให้มาที่16นะ16นะ ข้างล่าง17นะ แต่งวดนี้ อยากให้มองไปทางบนนี่นะแถวบนนี่นะ ติดบนติดล่างนะผมว่านะระหว่าง6กับ9เนี่ยมันหัวตลปัดกันเนี่ยอย่าลืม60นะ90 60แล้วก็69จับวิน69นะครับ น่าจะสวยด้วยนะครับ อาจารย์ตรงให้7นะครับงวดนี้ดูที่ 7007นะครับ7007นะ เอาที่อาจารย์ตรงก่อน อาจารย์ตรงงวดที่ผ่านมาก็ให้7นะ แต่จับวินไม่เข้านะแต่ให้มันออก71นะครับนี่17เข้านะเข้านะ เอามาที่เก่ง1กับเก่ง2บนนะครับงวดนี้ เก่ง1งวดนี้อยู่ที่เลขคี่ไปที่1579แล้วก็8นะครับนี่ดึงตัวเดียว9นะ เก่ง2อยู่ที่179แล้วก็60นะครับ บนงวดนี้นะ ต้องพิจารณานะครับ อยากให้มองไปทางนี้นะ งวดนี้นะครับ ผมว่าทางนี้น่าจะมีให้เห็นนะครับ บน เอาเก่งหนึ่งเข้าไปเสียบนะครับงวดนี้ ท่านใดมีเลขดีๆที่ไม่มีจากนี้นะเอาเก่งหนึ่งเข้าไปใส่ เขาดึง9นะ จริงๆมันคือ579นะครับ จริงๆมันอยู่ตรงนี้นะเลขชุดนี้นะอยู่ตรงนี้แหละ579นะ ต้องเสียบตรงนี้ ถ้า9มาอยู่ที่91 95 97 98แล้วก็99นะ อันนี้เป็น sample ให้เราได้เห็น ชนไหมล่ะ ชนที่7กับ9นะ7กับ9แต่ให้ดึงไปทางนี้นะ มาหลายสูตรออกมาทางนี้นะครับหลายสูตรที่มีในแอดหนุ่ย Channel จะออกไปทางนี้ เอาเรามาดูซะหน่อย งวดที่ผ่านมาผมให้เน้นไปทาง เก่ง2เข้า16นะ3 4 5 6นะ3 5 6นี่ตัวเด่นนะตัวเด่นของ channel เรา แต่ผมไม่เอา1อ่ะผมไม่ชอบ1ดูสิมาหยุดอยู่แค่0นี่890อ่ะ890เห็นไหม890เราไม่เอา1ถ้าเอา1มันก็จะติดพอดี61อยู่ตรงนี้นะ แต่งวดนี้เอาบนนะเอา channel 1นะเอาเก่ง1นะครับ FC นะ ทิศทางเลขของผมมาทางนี้นะแต่ท่านใดชอบทางนี้ก็ไม่ว่ากันนะไม่ว่ากัน แต่สำหรับผมว่ามองไปให้มองไปทางนี้ ติดแน่ตัวหนึ่งแต่ไม่รู้ตัวไหนนะ ค่อยดูวันสรุปผมสรุปให้แน่นอนนะครับแต่ตอนนี้ให้ไปทางนี้ก่อนนะครับ โหนบุรินนะโหนบุรินงวดนี้4578นะ4578นะโหนบุรินนะโหนบุริน ให้มองไปทางนี้นะ ให้มองคู่นี้ FC 51 56 58แล้วก็59นะ71 76 78แล้วก็79ทางนี้มันติดเก่งหนึ่งนะครับเนี่ยเก่งหนึ่ง นะ ไปทางเก่งหนึ่งนะครับ งวดที่ผ่านมาเข้าไหมเอ่ยโหนบุรินเขาไม่ธรรมดานะเขาเข้าอยู่นะอย่างละตัวแต่ผมยังไม่ดูนะ เข้า17นะเข้า1771นะนี่ งวดนี้มาทางนี้นะ งวดที่ผ่านมาเข้า7117ล่างนะงวดนี้ผมให้ไปทางบนนะ ติด5กับ7เอาไว้นะครับบนนะบนนะท่องไว้ก่อน58เนี่ย78 56 76นะ มีไหมทางนี้ไม่มีนะ50 52 54นะ50 52 54 56 58เอาคู่มาเสียบนะครับ7เหมือนกัน70 72 74 76แล้วก็78ไปทางบนนะครับ เห็นลอตเตอรี่จิบไว้หน่อยนะครับ5005 7007นะ70 72แล้วก็74นะครับ ไปทางทิศทางบนนะครับ อันนี้ของลีงวดนี้ให้5เลยนะ579นะเป็นเลขตัวเดียวนะไม่ใช่เลขชุดนะเป็นเลขเด่น นะครับเดี๋ยวจะแอดหนุ่ยไม่บอกเลยไม่ใช่บอกนะครับ5นะครับอัน เนกหนองรีงวดที่ผ่านมาเข้า17เลยนะ นี่1771เลยแต่ถ้าแยกเล่นเห็นไหมเลขเด่นเข้า16ด้วยนะครับแต่ไม่มีเขาจับให้แค่17เอางวดนี้15ไม่มีนะ มาดูงวดที่น่าดูที่สุดผมว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้นะ ถ้ามานะ 52 54 58นะครับ52 54 58เขาลืม50 <laughs> ผมชอบอยู่ของผมคนเดียวแหละแต่ผมว่ามีนะผมว่าน่าจะมีนะ50นะ5005นะ นี่ งวดที่ผ่านมาเข้า17ล่างตอนนี้จะไปบนแล้วนะ ขวัญใจคนอยากจะรวยกับขาวแดงกับน้ำเงินงวดนี้ แดง0169 9016นะ9125นะดึงตัวเดียว9นะครับ9ชุด3ตัว6 2 3นะดึง2กับ3มาแปลกๆอยู่นะงวดนี้นะ อ้าวเราดูตัวนี้ก่อน ขวัญใจก่อน ของขวัญจากใจงวดที่ผ่านมาดึง3ไม่เข้านะ3ตัวนะชุด3ตัวของอาจารย์เก่งจริงเขา บนเป็น17นะ ล่างเป็น16เนี่ยตัวนี้คือ3ตัวมาตัวบน2ตัวมาตัวล่างนี่มันสลับที่กัน อ้าวไม่เป็นไรเราก็ถือว่าเข้านะถือว่ามีให้เห็นนะพูดง่ายๆเอาวันนี้3ตัวมาตัวบนนะและ2ตัวมาตัวล่างนะ อยู่ที่2332นะจะวินไหมงวดนี้ จะวินหรือเปล่าจะมีหรือเปล่านะ เอา7กับ5ใส่นะครับเอา5 7แล้วก็9นะ เอา5 7และ9ใส่นะ จะมีไหมล่ะ ตัวน้อยๆตัวหนึ่งคือ0นะ เอาใส่ลองดูนะครับ06 02แล้วก็03นะ แต่ถ้าตรงนี้มันจะเป็น52 72แล้วก็92นะครับ ถ้าเขามาจริงไอ้2ก็ให้หลายอาจารย์นะครับ งวดที่ผ่านมาเข้าสลับที่กันนะ บนไปล่างล่างไปบนแต่งวดนี้เขาให้บนล่างอันเดียวกันนะครับนี่ ต้องมีตัวหนึ่งเขาว่านะอาจารย์ ก็ผมเข้าใจไอเดียอาจารย์เหมือนกันกับผมเพราะว่า มันไม่เสถียรนะทุกวันนี้เราให้บนออกล่างเราให้ล่างออกบนก็จับชุดเดียวซะเลยบนและล่างนะครับ แม่ชีเมียน1กับ9นะครับ เอกอยู่ที่7890นะครับนี่ บนและล่างนะ ให้ตียาวไว้อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่เป็น FC แอดหนุ่ยถ้าอยากชอบตัวใดตัวหนึ่งแล้วให้คูณเอาไว้มั่งนะครับบวกลบคูณหารเอาไว้มั่งอย่าเยอะนะเบาๆงวดที่ผ่านมาเข้า17นะตรงนี้นะ17ล่างไม่มีไอ้บนไม่มีนะ เอ้ย นะครับ แม่ชีนะ ถ้าแม่ชีมาอยู่ที่เนี่ย1มาแล้วผมให้ชอบไปทางนี้นะครับ ลงมาทางนี้นะผมว่าน่าจะดูดีมากๆนะ มาตัวใดตัวหนึ่งนะครับเนี่ย ต้องมีให้เห็นนะ890เนี่ย เลขล่างเนี่ยต้องมีให้เห็นเพราะงวดที่ผ่านมาเขาเข้าอ่ะ17นะครับ ชี้ให้ดูทุกจุดนะครับแล้วการตัดสินใจเป็นของท่านนะ แสนคมงวดที่5นะ395มีตัวหนึ่งแน่ๆนะครับ บน ชอบตัวไหนก็ว่ากันไปส่วนล่าง3ตัวเดียว โอ้ งวดที่ผ่านมานะครับ98ไม่ติดเลยนะเลขออก1617นะ ไม่เข้าเลยนะครับ อันนี้ก็ลองดูไปทางเลข5กับเลข9นะบนและล่างนะ เขาให้มาทาง3นะ เอาเลขขี้ยืนนะครับเอาเลขคู่เข้าไปเสียบนะครับ FC ครับบนและล่างนะครับ โอเคกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับ วันนี้อยากจะให้ดูจุดเด่นๆของ เลขนะงวดนี้นะ ตัวนี้ท่านให้มองไปทางนี้นะ ที่เก่งหนึ่งนะครับเก่งหนึ่ง แต่จับคู่งวดนี้ผมไม่ได้จับให้เหมือนทุกงวดนะ เพราะต้องรีบร้อนเหลือเกินมันอากาศนะอากาศมันรีบร้อน แต่จุดที่อยากให้ดูงวดนี้นะที่เขาจับไว้แล้วสวยๆเนี่ย คือปอชัยเชษฐ์งวดนี้ น่าจะ มีดีให้เห็น ไม่แพ้ตรงนี้นะไม่แพ้ตรงนี้เพราะตรงนี้ยังไงท่านก็ดูอยู่แล้วเนาะของเจ้าแม่ทองมาส่วนตัวรองลงมาอยากให้ดูมาที่ปอชัยเชษฐ์เขานะครับ โดยเฉพาะ4ชุดนี้2ชุดนี้ เอาไปได้เลยบนและล่าง4ชุดบนล่าง2ชุด3ตัวนะครับ4ชุดบนล่างนะครับ ของป.ไชยเชษฐ์ สวยนะครับสวยมากๆถูกใจ โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกราบขอบพระคุณเจ้าของนิตยสาร เก่งจริงนะครับ ที่ท่านได้กรุณาให้ผมได้นำมารีวิวให้กับ FC พี่น้องที่อยู่ ห่างไกลได้รับชมนะครับท่านที่อยู่ในเมืองก็กรุณาได้ซื้อเอกสารนิตยสารสนับสนุนหนังสือทุกเล่มด้วยนะครับเอามาดูพร้อมกับผมก็ได้หรือจะดูคนเดียวเก็บไว้เป็น สมบัติส่วนตัวก็ได้นะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ วันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากๆสำหรับท่านใดที่กดติดตามให้ขอให้ถูกหวยกันแล้วกันนะครับ <laughs> โอเคเจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีครับ